สเต็ปการเต้นไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเอมี่กลิ่นประทุมสเต็ปการเต้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยถึงขั้นหนุ่มซีศิวัฒน์เนี่ยถึงขั้นยกโทรศัพท์มาอัดคลิปภรรยาตัวเองเลยคือเรียกได้ว่า enjoy มากๆเลยนะครับเอมี่กลิ่นประทุมเนี่ยคลิปนี้หรือรูปที่เราแคปมาเนี่ยเราเอามาจากหนุ่มซีศิวัฒน์สามีสุดหล่อเป็นคนถ่ายลงอินสตาแกรมส่วนตัวครับมาพร้อมแคปชั่นด้วยนะครับว่าถ่ายทำไมไม่น่าถามอิจฉาความ joy ของภรรยาจริงๆในส่วนของคอมเมนต์นะครับหรือว่าข้อความแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความ joy ตามปริมาณแก้วข้างหน้าถ่ายเพราะน่ารักค่ะน่ารักสุดๆเลยสเต็ปการเต้นไม่ธรรมดาจริงๆเลยม่วนเกินเพลงอ่ะแม่โอ้ยฉันรักนางไอดอลเลยค่ะน่ารักนางมีความน่ารักในตัวเองนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอมเมนต์อีกเยอะมากๆเลยก็เอาเป็นว่าสเต็ปการเต้นของสาวเอมี่กลิ่นประทุมไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าเป็นแม่เท้าไฟนักเต้นเท้าไฟสุดๆครับ